สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับสไครต์ให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับเหรียญหลวงพ่อแช่มครับวัดฉลองจังหวัดพุทกภิครับพิมพ์ยันวัคครับปี2486ครับราคา4 0่บาทครับ ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระ .com เบอร์โทร0994848787 0994848787ครับ กดติดตาม YouTube ล้านพระคอมเพจล้านพระคอมเฟ e บ o o ล้านพระคอมกดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิต์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้า แจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อแช่มครับวชลรลองจังหวัดพุงกภิจครับพิมพ์ยันวัคครับปี2486ครับราคา400บาทครับถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร0994848787ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง อย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ